ซื้อยา
แว่นตาเรามาดิ
คุณลักติยาส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณนะครับ คุณธิดาส่งมาสิบดวง
บิเล่บิเล่
อัญญา dance to baby shark
Baby shark ตึ๊ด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 ไอ้วะ Baby shark เร็ว Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไอวาเขา ชอบเต้น
Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark เร็ว
เนี่ย ในคลิปสองทุ่มวันนี้นะ ไอวาเขาเต้นหมูเด้ง
อาม่าเขาก็ใช้อ่ะไม่อาม่าเลยอ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกันเลย
หมาม่าเธอชอบไหมเนี่ย
Shark แล้วอะไรต่อ Daddy shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs> แต่ขี้อายนะ แต่ไอวาเขาขี้อาย แต่เขาชอบ เป็นเด็กขี้อายที่ชอบแสดงออกงงไหม
Daddy shark ทำยังไงคะ Daddy shark
หนีบมือนะ
เร็ว grandma เร็ว grandma
Daddy Beam don't say too much. <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า Love you all. Thank you, Elisa.
Grandma shark
You know what why we like today? Because last time I saw your comment that you wake up late. <laughs> So you didn't see our live. So this time we make it like uh,
ร้องทำไมไม่เต้นเหรอ อะไรคะเอาเพลงอะไรเพลงอะไรเอาช้าอีกเหรอเอาช้าเหรอไอวาร้องสิ
ที่ลำพูนหนาวแล้วค่ะเพราะพ่อพาเด็กมาเที่ยวงานโคมแสนดวง แสนดวงเลยเหรอ
ให้พี่น้องพีร้องให้น้องเต้นดีกว่าเดี๋ยวพี่น้องพีร้องให้น้องเต้นหน่อย Baby Shark อะไรโถเอ้ยอ่ะ Baby Shark Baby Shark Baby
ชอบพิธีกับน้องพีเต้นมากดูรอวนดูคลิปวนไป
Baby Shark Baby Shark ทำไมไม่เห็นเต้นเลย Baby Shark มา
มามี shark ตึ๊ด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 มามี shark ตึ๊ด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 แค่เริ่มหนาวแล้ว
อะไรอ่ะลูก
แม่แจ่มสิบเก้าค่ะ โอ้โห น่าอิจฉามาก
Mommy shark
ที่บ้านที่บ้านนี่คือยี่สิบสี่องศานะ เปิดแอร์
หันหน้ามาทางนี้สิลูก Daddy shark
เมื่อเช้าบางนามีลมหนาวแล้วนะ ใช่
Daddy shark
มีคนบอกว่าขึ้นเครื่องเถอะค่ะ ไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ว้าย
จังหวัดเลยยินดีต้อนรับนะคะ สิบเก้า องศา
เอามาหลอกพ่อ
ฮะ
Grandma shark Grandma shark.